หมูนี่ลุงลังมาละหมูนี่ขอบคุณค่ะหมูลุงลังมาละค่ะ
วีเดินมาต้อนรับเอาแล้วพ่อเขาอยู่ไหน
คมแสนวาดที่กระดาษแต่ผลงานอยู่ที่หน้าค่ะ <laughs> เอาสีป้ายเต็มหน้าเลยแม่หลายสีด้วยนะคะ งงมาก ป้าเองลูกนะคะป้าเองนะคะส่งเสียงไปก่อนป้ามาดีลูกวันนี้ป้ามา
มาดี
ดีอย่ากางหูใส่
ดีนะคะ อย่ากางหูใส่ป้านะคะป้ามาดีนะคะ อะดมก่อนอะให้ดมอะยื่นงวงมาอะ
แก้วมังกร
อยู่กันกี่คนเอ่ยมี
พี่เซสวัสดีค่ะลุงหลาสวัสดีค่ะ
วันนี้ปีโอดยุดแหละ
วันนี้พี่โอ๊ตหยุดเหรอคะที่รัก
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นของแปลกอะเนาะ
แปลกแปลก ว่าอะไรเอาผล
เอาอะไรอะ ชุดอะไรอะขายผลไม้เหรอสีสันอลังการมากนะคะ สองสาวฮอตเมื่อวันก่อนมีหนุ่มงาแอบมองนี่
ไหน
เอาอะไรมาสวมใส่อ่ะ
เอาอะไรมาสวมใส่อะนะคะลุงอย่าว่าแต่ช้างเลยลุงหลัดก็งงนะคะ
ดูหลังยุ้ยดูหลังยุ้ย
แซนรู้ขอกอดหน่อยสิจริงๆเราอยากกอดเธอนะยุ้ยแต่ว่า
ได้อยู่แหละ
เธอเอาดินเอาต้นไม้ไปปลูกบนหลังอีกแล้วเหรอเธอเป็นผู้หญิงรักธรรมชาติเหรอ คันนะคะ เป็นสตรีก็ต้องมีความคันเป็นธรรมดานะคะ
ถูบ้างอ่ะถู แต่รู้ถูบ้าง
อะไรแต่ลูกจะลูกถึงหรอ
ร้องทำไมอะลูก
อ๋อลองหาพี่ ทำไมอ่ะ
กลัวชุดนั้น
ผู้ชายตรงนั้นเหรอ
วันนี้เสื้อคุณโปรดสวยจังขอบพระคุณมากค่ะยุ้ยอยากได้เสื้อคลุมค่ะ <laughs> หรอแม่ <laughs> ฝากหอมแก้ม ไปฝากอ๋อหอมแก้มสาวสองสาวแล้วไปฝากพี่ทูเหรอแม่เอากลิ่นไปฝากใช่ไหมนะคะอย่าวิ่งนะลูกปอปอเอง <laughs> แต่ว่าพ่อวิ่งไปก่อน <laughs> แม่นะคะ
วิ
อะไรอ่ะ
ดูแต่ละคนได้จิกุ่งกันใหญ่เลย
อุ้ย เราอวบมากนะดูขาดิเนี่ย
เออแล้วดูจิกุ่งของแท้
จิกูของแท้ กระตุยจิ้งกุ่งตายันฮี <laughs> อุ้ยเธอตัวอ้วนมากลุงหาตรงไหนคะเนี่ยแถวนี้เหรอ
แถวนี้
อ้ยา นี่
โอดคุดทุกวันโอดได้ทุกวัน
โอ
อ้ยา
วันนี้โอดไปอยู่ได้เลยคุด
้ โอ้ไม่
โอดไปอยู่ได้เลยเซ็ตลุงเลยเนาะ ผัดกันบ้างนะคะ น้องร้องค่ะอยากได้เสื้อพี่ปอปอใช่เหรอแม่นะ <laughs> อยากกอดมี่จังเลยค่ะพี่เซฟดูเชือกไหนบ้างคะพี่เซฟดูเชือกไหนบ้างคะแม่แม่ถาม
ตอนนี้ ถ้าดู
โอ้ไปไหนกันนะเด็กๆสวัสดีครับ ไปไหนคะคุณไปไหนคะคุณ เดี๋ยวฉันจะขบเธอ ขอบคุณค่ะ ได้เดี๋ยวไปได้เดี๋ยวถ้าพี่ไลฟ์เสร็จไปกินขนมในลานกันนะลูกไปค่ะ
แต่เห็นพี่เต้ามาอยู่
พี่เต้าเหรอ พี่เต้าช่วงนี้ไม่ค่อยจะบาย ไม่รู้จะใด ว้าย พี่บอลสวัสดีครับกันยัง สวัสดีครับกันยังสวัสดีครับ
ทำไมพี่ปวดตาชุดเป็นอย่างนั้นนะ
สวยไงลูกสวยหรือแปลก
บอสต้องสวยแบบ
วันนี้วนาลีมาไหม
สิงหากรีซสิงหา
บอสต้องสวย
วันนี้ขี่ช้างหรือเปล่าครับลูก
บอ
บอเหรอ
วันนี้วนาลีไม่มาใช่ไหม
นู่นไง
อ๋ออยู่นู่น
นู่น
วนาลีขาวมาก
วนาลีข่าวมาอีกแล้ว
อาหารก็ขาว
สิงหาข่าวมาอีกแล้ว อะไรลูก
ทำไม AI ไม่มาแล้วเหรอ
AI พักลูกนะครับเป็นวัยรุ่นต้องพักก่อน
โอ้โหวันนี้โบกี่อันนี่สมศรี
<laughs>
เราต้องถามใครอ่ะลูก
สมสิ ลูก เดี๋ยวต้องถามเดี๋ยวลองต้องถามควานหมายถึงสีขอพลายแก้วใช่ไหมถามลุงค้ำก็ได้นะ
แกชิดเหรอ
แกพอมาตั้งแต่น้อยแล้วอะ
รู้จักพุ่มพวงไหม
รู้จักครับแม่พุ่มนี่ไงยืนอยู่นี่ไง
เป็นแม่อารีนา
ใช่แม่พุ่มเป็นแม่อารีนา ว่านาลีหล่อมากค่ะกรี๊ดว่ะสูนะคะ
วนาลีหล่อจริงเหรอเป็นตัวเมียนะจ๊ะ
ใช่
เขาปาหรือเปล่าที่หล่อ
โอ้โหสมศร
โอ้โหสีมศรีโบ วันเสาร์
โบนี่แม่กล้วยทำให้หรือเปล่า
วันเสาร์
แม่กล้วยทำให้เปล่า
อันนี้บทใจ
ไม่มีช่วย
กับพ่อตั้ม
นี่เดี๋ยวแม่ดูเขาข้ามนะ
พ่อตั้มเทอร์โบ
บ่ายสามนะบ่ายสาม
นี่เขาจะใช้งวงในการกดลงนะคะแล้วก็เดินไป
ถามแกชิดเหรอแกชิดรู้ไหม
แกชิดรู้ไหมคะพ่อของพายแก้วนี่คือใครคะ
แม่สิงขอนแต่พ่อเขาคือใคร
เออ พ่อคือใครอุ้ยแสดงว่าสิ่งของนี่ลูกเยอะมากเลยนะนี่
จะ ตาแดงหรือเปล่า
สีเราตาแดงเหมือนกันเหรอจริงเหรองั้นก็พ่องั้นก็แสดงว่าเป็นพี่น้องกับอุ่นเอ้ยใช่ใช่ถ้าจำไม่ผิดเหมือนว่าอุ่นก็มีพี่ชายอยู่นะน่าจะแก้วนี่แหละมั้งเออใช่ไหม
แก้วอ่ะเป็นพี่ชายอุ่น
แก้วเป็นพี่ไง
เออ เอองั้นก็แสดงว่าพ่อแม่เดียวกันหรือเปล่า
แต่ว่าเขลางคนละพ่อ
เออเขลางนี่คนละพ่อ ตายละสิ่งขอนเธอทำไมแฟนเยอะอะ ฮะ
เหมือนพ่อโจโจ้เลยพ่อโจ้
<laughs> สิ่งขอนแฟนเยอะ
จำไม่ได้แต่มันมีสมุดบันทึกอยู่
เลย แต่ชิปมาทีหลังเลย
อ๋อมีสมุดบันทึกอยู่
ไหน
จริงอยากขอยืมหมอมาทำ Family Tree เนาะ
โอ้ไปขี่ไปได้ไปขี่หลังกันทำไมอ่ะ
แต่ละรุ่นช้างรุ่นนี้มีลูกเป็นใครแต่งงานกับใคร
เอาเวลาไหนมาทำ
เดี๋ยวลงน้ำเลยไหม
ชีวิต
เอาเวลาไหนมาทำก่อน
สมศรีคนสวยเออ
ทำไมชุดต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าวันนี้จะมีงานแห่
AI โดนพักกัน
ไม่มีลูก
ไม่จะมีนักร้องมาที่ Morning Call
ใครนะนักร้องมาที่ Morning Call คือใคร
ไม่รู้
จริงเหรอ
สวัสดีค่ะ
เขา
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะกับกิจกรรม
ก็วันนี้เขาจะมีแบบ นักร้องมา
มีคาราโอเกะ
ช้างอาบน้ำค่ะ
อ๋อเหรอ
ตอนนี้นะคะช้างของเรามา
ไอ้หลงรักเยอะ
อ๋อ
กันแล้วนะคะ ก็เวียนเพื่อลงไป
อ้าว
มีงานเลี้ยงที่โรงแรมเหรอ
ถ่ายรูปกับน้องช้างทางด้านล่างได้เลยนะคะ
พี่บอสขึ้นร้องเลยนะ
ยืนชิดติดขอบรั้ว
ฮะ
พี่ปาร์คหล่อมากค่ะ
ข้างล่างนะคะ ยืนข้างๆงวงของช้าง
ตรงๆไปเลยนะแม่เนาะไม่ต้องพูดถึงว่านาลีอีกต่อไปนะคะ
กอดงวงช้างถ่ายรูปได้
วันนี้จะไปลานแสดงไหม
แม่ขอหน้าสวยมากค่ะแป้นแลนดี
ค่ะ
ขาดไปหนึ่งอัน
เนาะแม่น้อง
จุด
แล้วเนี่ย
งวงก็สวย
นี้นะคะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวสามารถ
ไหนอะ
หัวปาน
ใกล้ชิดช้าง
ค่ะ
ขาดไปหนึ่งอัน
ได้มากที่สุดเลยนะคะ
ไหน
ถ้าเกิดว่าขึ้นไปบนห้องเรียนของช้างทางด้านบนแล้วไม่ได้ใกล้
หรอกโอ้ยแก่ชิป
เห็นด้วยค่ะ Family Tree ใช่ไหม
ชิดขนาดนี้นะคะ อยากถ่ายรูปอยากทักทายใกล้ๆเชิญได้เลยค่ะ
แม่สิงขอนสาวแซบเออแม่นะคะ
แล้วก็กิจกรรมช้างอาบน้ำ แบบนี้นะคะเราก็มีโปรแกรมค่ะ
พี่หนึ่งนั่งสบายมากค่ะเหมือนโซฟาเลยนะคะตอนนี้พี่ตั้มก็เหมือนกันนะคะ
ที่นักท่องเที่ยวสามารถร่วมจอยกับน้องช้างได้ด้วยนะคะ
ดูสิคะ ดูท่านั่งควานดิฉันนะคะ
เรามีโปรแกรมอาบน้ำกับช้างขึ้นขี่คอ
สบายมากนะคะ
เรานั่งอย่างนั้นไม่ได้เลย
ช้าง ลงอ่างอาบน้ำพร้อมๆกับพี่ควานเลยนะคะ
นั่งไม่ได้ เราทรงตัวไม่ได้เหมือนเขาแล้วเราระแวงด้วยพี่จุ้ยแต่เขาเนี่ยคือชินไงกับการเนี่ยอย่างเงี้ยช้างโยกหัวหรืออะไรเงี้ยเขาก็ชินไงเขาก็จะแบบไม่กลัวอย่างเรานี่คือช้างก้มหน้าช้างสะบัดงวงแล้วก็จะฮือฮือฮ่าฮ่าฮือฮือ
เกร็ง
ทำอะไรลูกทำอะไรลูก
อ๋อ
<laughs> ใครอะ โอ้ยแม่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 กำลังจะไปที่พักกันแหละนะคะ เมื่อเช้ามาถึงเขาไปดูรอลูกชายก่อนเลยนะคะที่พักไม่ต้องเข้านะ <laughs> เขาบอกว่าอะไรนะไปอาบน้ำกันก่อนไหมไม่ใช่ แม่มารอลูกบ่าวนะคะ AI โดนอีกแล้วเข้าฝ่ายปกครองแม่จุ๋มพบครูด่วน <laughs> การทรงตัวดีเยี่ยมใช่แม่ นี่คือเห็นเลยนะคะว่าเป็นความไว้ใจระหว่างควานกับช้างซึ่งเราอ่ะเป็นคนนอก <laughs> เราก็เลยไม่มีความไว้ใจเราก็จะแห่ๆหน่อยนะคะเวลาอยู่บนคอช้างแต่ถ้าพี่ควานนะคะเขาจะรู้เลยว่าช้างของเขามีการเคลื่อนไหวยังไงนะคะ ชอบขยับคอชอบขยับหัวแบบไหนนะคะแล้วเขาก็จะไม่กลัวเพราะว่าเขาเคยชินแล้วนะรู้จักนิสัยลูกชายเป็นอย่างดีลูกชายจะโมโหจะวิ่งจะดื้อรู้หมดเลยนะคะ นี่คือความสัมพันธ์พิเศษนะที่เราเรียกกันว่า bonding ของ
ป้ากินกล้วยเอาเปลือกวนาลีวนาลีกินเปลือก
<laughs> เอ็นดูนะคะ เหมือนกินข้าวโพดเสร็จแล้วก็เอาสั่งข้าวโพดให้ช้างแหละนะคะ
ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาช้างลงอ่างอาบน้ำแล้วนะคะท่านไหนยังไม่ได้ถ่ายรูปกับน้องช้างเชิญเลยนะคะ
ใบบุญตัวเล็กสุดในลานเลยค่ะใช่แม่แต่ถ้ายืนกับเราก็ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวอีกสักครู่นึงก็จะได้เวลาช้างลงอ่างแล้วค่ะ
แต่พอยืนกับพี่ๆเพื่อนๆอย่างเงี้ยดูตัวเล็กนะคะน่ารักเชียวนะคะ
อีกสักครู่หนึ่งนะคะท่านไหนที่สนใจอยากถ่ายรูปช้างอาบน้ำใกล้ๆนะคะใต้ต้นไม้
เขาบอกว่าวันนั้นพี่แก้วตรวจสุขภาพเจอแม่สิงขอน
ร้องเสียง
ทาง
ร้อง
ดังใช่ไหม
ด้านล่างค่ะ ทางด้านซ้ายมือและขวามือนะคะที่สามารถ
จำแม่ได้ เขินวนาลีมากค่ะ
เลือกที่นั่งกันได้เลยตามอัธยาศัยเลยนะคะ
ก็นี่ไงพี่เต้ามา
ไหนพี่เต้า
นี่ไงพี่เต้า
สำหรับน้องๆที่ลงไปนะคะรบกวน
อันนั้นพี่เต้าใช่ไหม
ไม่ได้สิ
ผู้ปกครองดูแลด้วยเนื่องจากว่าขอบอ่างของเราค่อนข้างที่จะลื่นนะคะกลัวน้องๆท่านไหนตกลงน้ำรบกวนผู้ปกครองดูแลความปลอดภัยด้วยค่ะ
อ๋อใช่พี่เต้า พี่เต้ามา พี่เต้าเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่คุยสนุก แต่ว่าแกจะไม่ใช่คนตลกแกจะพ้นคุยเรื่อยๆแต่หมายถึงว่าถามอะไรแกก็จะตอบเพราะแกจำเรื่องราวช้างได้
Okay, now open eye here, can feed them, can touch them, and take a picture with them.
เยอะแกดูแลช้างมา เยอะไหนพี่เต้าก็เป็น ควานอีก ท่านหนึ่งที่อายุไม่ เยอะแต่ว่า ประสบการณ์เยอะนะคะดูแลช้างมายาวนานละแล้วก็พี่เต้าเนี่ยก็มีพ่อคุณพ่อเป็นควานช้างเหมือนกัน
Take your time.
ใครพี่อุ่น
ควานปากินกล้วยวนาลีกินเปลือกค่ะเอ็นดู
ตอนนี้ได้เวลาช้างลงอ่างอาบน้ำแล้วนะคะ
ปาจะแอบกินกล้วยวนาลีเหรอแม่แม่ แม่ เอาล่ะแม่ลำเพยมายัง <laughs> แม่บอกว่าขับรถอยู่อย่าชวนดูนะเดี๋ยวเสียสมาธินะคะพี่ปากินกล้วยปอกเปลือกให้น้องค่ะน่ารักมาก ส่งเปลือกให้วนาลีกินต่อเอาใครกรีดนะคะ ใครร้องคะเมื่อกี้ใครร้องนะ
พอกันแล้วไม่ใช่หรอ
ที่หนึ่งสิงหาหันไปมองหน้าคนที่แบบเอาไม่ลงกันเหรอ <laughs> ไม่ลงกันเหรอ
สิงหาโคจร
สิงหาเชือกแรกเลยพี่ควานเริ่มพับขากางเกงให้สูงขึ้นโชว์ขาขาวนะคะเซ็กซี่ <laughs> สวัสดีค่ะ
หนูมีขนมมาฝากแทนปอกับพี่ควานที่หนูแชทมาบอกเมื่อวาน
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ อ๋อขอบคุณมากเอามาถึงแล้วขอกอดหน่อยมาก
ใช่ขอบคุณสวัสดีค่ะไปทุกวันเลย
ขอบคุณมากค่ะ
ดูไม่มีเสียงก็ดูแต่ภาพเพราะว่าเดี๋ยวที่ทำงานให้ไม่ให้ใช้โทรศัพท์แต่แอบดู
อ๋อแอบดูขอบคุณมากค่ะเอาล่ะที่ทำงานรู้แล้วล่ะตอนนี้
ไม่มีเสียงก็ดูแล้วตอนนี้ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูวิ่งไปเอามาให้ได้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ป้าช้างลงน้ำแล้ว
จ้าลูก จ้าลูก ยันไม้เริ่มสั่นค่ะ
สวย
มุมนี้สวยมากนะมุมนี้คือตอนนี้กระต่ายลงน้ำไปครึ่งตัวแล้วแม่นะคะ
ใช่เดี๋ยวก่อนนะเป็นอยู่ใกล้กระต่ายอยู่ใกล้เกิน
ฮะ
สิงหาหน้าตาดูเรียบร้อยมากค่ะหมายถึงพี่ควานหรือน้องแม่นะ
ชอบถึงน่ารัก
คนนี้แหละน่ารักเนี่ยคนนี้แหละน่ารัก มุมนี้สวยมากค่ะนี่แม่ดูการทรงตัวของพี่ควานสิงหาสิเล่นเซิร์ฟหนึ่ง นะคะ
เขาจะยืนเลยอ่ะ
อยากลงถ้าเราลงอาบทุกวันเราจะยืนอย่างเขาได้ไหม <laughs> ได้ใช่ไหมเราจะฝึกได้ใช่ไหม
แล้วก็กระโดดลงน้ำไปเลย
กระโดดลงน้ำไปเลยเหรอลูก
ใช่ คือไอ้กระต่ายดิ
แล้ววันนี้แม่ไปไหนคะลูกแม่น้องไปไหนลูก
น่าจะอยู่ที่โรงแรม
อ๋ออยู่ที่โรงแรมแล้วพี่มายังไงอะเมื่อเช้าอะ
ขับจักรยานมา
โอ้ ล่าสุดคือขับจักรยานเองแล้ว
ขับจักรยานเองมากระป๋อ
เอามากับพี่ป๋อแล้วพี่ป๋อไปรับที่โรงแรมเหรอลูก
ไม่คือ
เราแบ่งกันไหม
ป๋อเอาจักรยานไว้ที่โรงแรมแล้วก็ป๋อมาเอาก็เลยลง
อ๋อเหรอ ก็เลยขับมากับพี่ป๋อใช่ไหมลูกเก่งมาก
เอาสมศรีไม่นอนเหรอ
เดี๋ยวแม่กลับวันนี้เลยเหรอคะ
แม่ไม่ได้นอนคุณยายไม่สบาย
ว้ายขอให้คุณยายหายเร็วๆเนาะ
คุณยาย คุณยายเพิ่งออกโรงพยาบาลได้2 วัน
ต้องกลับไปดูแลคุณยาย
ใช่ตอนแรกก็ว่าจะนอนเผอิญคุณยายเข้าโรงพยาบาลเพิ่งรู้ว่าเป็นลูคีเมียไง
ไม่ได
อ๋อ
้ ไม่ได้
เลยแบบนะ
ค่ะต้องดูแลแหละใช่ใช่ต้องดูแลค่ะ
อายุเยอะด้วย น้องชาย
ไม่เป็นไรแม่เราอยู่กันอีกนานหนูเป็นอมตะแม่หนูอยู่รอแม่ที่นี่นะคะ <laughs> อยู่รอแม่จนเกษียณได้เลย
จ้าจ้า จ้าจ้า
<laughs> รองเท้าพี่ควันแน่นหนึบมากค่ะไม่ลื่นไม่ไหล
ไลฟ์อยู่ป่ะ ไลฟ์อยู่เหรอได้
สมศรี
<laughs> ส่วนใหญ่พี่ควันแอบถอดรองเท้าเก็บไว้นะแม่จะสังเกตได้ว่าไม่มีรองเท้านะคะ
พี่หนุ่มแต่ทำไมวันนี้พ่อตั้มใส่รองเท้าลงน้ำอ่ะ
เออ
เนี่ยพ่อตั้มใส่รองเท้าลงน้ำ
แล้วส่วนใหญ่รองเท้าพี่ควานจะเป็นช้างดาวนะแม่นะคะ <laughs> ช้างดาวสีต่างๆ
ใส่นะ เขาตั้มลงเขาตั้มใส่ถุงเท้า
ความเหนียวแน่นหนึบ
อ้าว พ่อตั้มใส่รองเท้าลงน้ำ
วันนี้ใส่ใช่ไหมลูก
แล้วแม่แม่ลงบาดาลกันวันไหนพรุ่งนี้เหรอ
แม่คนที่เขาลงเข้าโปรแกรมกันไหมคะ
น่าจะมีค่ะมีอยู่
น่าจะใช่ไหมมีอยู่มี
เก็บ
พรุ่งนี้มีแม่นกกับแม่เหมียวจองมาด้วยตอนบ่ายสมศรีเขาอยากลองไปทัวร์บาดาลบ้าง
คงดำลึกดำตม
<laughs> ใช่ไหม
ดำตม
ลบนะครับ
เอาไหนครับโอ้โห คมแสนมาไหมคะอยากเห็นวันนี้คมแสนมาอยู่ตรงไหนแล้วอยู่ตรงนี้ไงใกล้ๆเราหรือเปล่า ข้างหน้านี่ไม่ใช่นี่ใครนี่พี่ใบบวม เฮ้ยคมแสนไม่มาเล่นน้ำหรอ
ท่านไหนที่สนใจอยากอาบน้ำกับช้างแบบนี้นะคะ
ใช่บอก อันนั้นพี่บีหรือเปล่า
หนึ่งรอบนะคะภายในเวลา
พี่บีหรือ ใคร
เคนคมแสนอยู่ไหน
เราก็จะมีชุดมอบให้ฟรีกันด้วย
อ๋อคมแสนไปลงยาก็ว่าอยู่ว่าไม่เห็นวันนี้โลไม่มาแม่นะคะ
เลยนะคะสำหรับ
พี่ควานแอบถอดรองเท้า
ท่านละ500 บาทเท่านั้น
ไปตั้งเหมือนตอนเราไปวัดต้องแอบถอดรองเท้า
เพื่อที่เจ้าที่ของเราจะได้
เหมือนกัน อันนี้พี่ควานจะฝาก แม่ตานีไว้นะคะรองเท้าฝากนางไม้ไว้นะคะเสียบตามต้นไม้ต่างๆ <laughs> มาเลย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 
ใบบุญมาเลย
มาเลยบัวมาเลยลูก
ใบบุญมาเท่าไหร่นะนี่นี่นี่แสนล้านแสนล้าน
นี่นี่ นี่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  เอ้ย
นั่งลงมาเลย
บางเด็กบางเด็กเธอให้ฉันนั่งหน่อยเธอไปก่อนเธอกลัวน้ำเหรอ เฮีย
สะดุ้ง
หมาสะดุ้งน้ำนะคะ โลมาวันนี้ไม่มาแม่โลไม่มานะคะวันนี้
เอาเลยหลังเคนเลย
อ้าวนู่น ก็โลมา
มาลี
มาลี โลมาลี โลมาลี
แสนล้าน
เอาล่ะแสนล้านนี่แหละ
รอแสนล้าน
แม่นสุด แม่นสุดอะไรสุดอ่ะ
เยอะมากอมน้ำเยอะมากอมน้ำเยอะใกล้มาก
อมน้ำเยอะมาก อ่ะแล้วหันหน้ามาทางเราด้วย
ใกล้มาก ใกล้มากเลย
โอ้เปียกไปครึ่งตัวแม่นะคะ
เปียกของจริง
เปียกของจริงอันเนี้ย เด็กชอบเลย ใบบุญอยู่ไหมลูกอยู่ค่ะอยู่ด้านหน้าเลยแม่นะคะ เอาล่ะเธอแม่นมาก เอาล่ะ เย็นดีนะคะพี่ควานแอบถอดรองเท้า เหมือนเวลาไปวัดนะคะต้องถอดรองเท้าซ่อนเดี๋ยวหาย
น้ำเกือบเข้าปาก
ใช่ก็ต้องหันหน้าไปก่อน เธอไม่ลองชิมหรอน้ำจากบ่ออมฤต <laughs> น้ำจากบ่ออมฤต
เนี่ยเมื่อกี้ติดตรงนี้นี่เกือบเข้าปาก
ติดลำบีปาก แสนล้านทำดีมากลูกนะคะแสนล้านทำดีมากลูก วานาลีไปเธอไปทำตรงนู้น เธอไปอยู่ในกอไผ่ตรงนู้น
สีซอฟ
โอ้โอ้แบบนี้ได้พี่ว่า <laughs> เอาเลยลูกจัดการ
มันปั๊บเดียวแล้ว
จัดการพ่อตั้มเลยลูกสมศรีเอ้ยจัดการ
พี่โจ
โอ้พี่โจ
มาลี
อ้ออ๋อยมาลีคนสวย
ขี้
ขี้เหรอ
ต่อหน้าใบบุญ
ขี้ใส่หน้าเพื่อนเลยแบบนี้เหรอ ใครร้องใครร้อง
ทำไม
ใครร้อง โอ้โหพี่โจ
มาเงียบ
โอ้แม่มือถือ ไม่เหลือแล้วตอนนี้
กระตุยอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ งวงใหญ่เก็บน้ำเยอะแม่นะคะก็คือตอนนี้เปียกไปแล้วครึ่งตัวนะคะ ว่านาลีไปหาหน่อไม้ <laughs> สงสัยแม่เมื่อกี้ โอ้พี่โจ้
เต็มหน้าสิงหาเลย
เหรอ ว้าย เปียกหมดเลยวันนี้เขาบอกว่าไว้แหงมากแม่ไว้แหงมากนะคะ ขนาดรับชมผ่านหน้าจอยังมีความสุขขนาดนี้แม่ต้องมาบอกเลย มาแล้วจะรักบอกเลยนะคะมานอนกอดช้างกันที่นี่เรามีที่พักด้วยนะคะถ้าสะดวกก็แนะนำจองอาคารที่พักศูนย์การเรียนรู้ช้างไทยโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าทักเข้ามาทาง inbox fanpage ได้เลยนะคะว่าห้องว่างไหมวันที่เท่าไหร่แน่ ตอบช้านิดนึงอย่าด่ากันแหงนะคะด่าได้แม่แต่อย่าแหงมากนะคะเพราะว่าแอดมินทำหลายหน้าที่เหลือเกินนะคะก็จะอาจจะตอบช้าสักหน่อยนะคะ
โอ้
เสียง มัมมี่ละ เสียง
โมโห
มหอมหอในขณะที่พี่สว่างไม่รู้เลยว่าลูกเต็งทำอะไรลงไป
โมโห
เดี๋ยวหนูเลย
ค่ะ อ๋อได้ขอบคุณไม้กวาดใช่ไหมได้แล้วใช่ไหมขอบคุณไม้กวาดที่ส่งมาให้พี่ควานด้วยนะคะใครได้บ้างอ่ะมี10 อันใช่ไหม อะไรนะ
ไม่ครบใช่ไหมคะ
ไม่ครบเหรอแม่ไม่กวาดไม่ควานไม่ครบแม่
มันไม่ มันสั้น
อ๋อมันสั้นไปเหรอ
อ๋อ
อ๋อเอ็นดูอ่ะ แม่ไม่กวาดให้พี่ควานขอยาวหน่อยนะคะเพราะว่า อะไรนะคะ
คอเสร็จละ
พ่อแสนล้านชอบโอ้พอดี แซวกันแห้งมากนะคะ แม่ไม่กวาดส่งให้พี่ควานรบกวนขอยาวนิดนึงเพราะว่าพี่ควานส่วนใหญ่ค่อนข้างสูงนะคะเนี่ยแล้วก็บางทีเนี่ยเขาไม่ใช่ใช้กวาดแค่พื้นว้ายนะคะเขาใช้กวาดบนหลังน้องช้างด้วยเวลาที่ให้แมปลงแน่นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาจากที่ไหนคะเนี่ย
กรุงเทพเจ้า
โอ้กรุงเทพกอด
แต่ว่าพอนี่นะเขาบโชว์แล้ว
ใช่ค่ะช่วงนี้คุณหมอให้งดเสียดายต้องขอโทษด้วยนะคะคุณหมอน่าจะให้งดยาวเลยเพราะว่าถ้าช่วงพายุยังเข้าๆออกๆอะค่ะแกก็กังวลเพราะว่าดินตรงที่น้องอยู่อะค่ะมันแฉะแกกลัวเรื่องเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ลูกข่างสดโอ้กระต่ายเธอไปยืนตรงนั้นเลยเหรอ พี่บีทุกคนเขาบ่นว่าไม้กวาดมันสั้นแต่ว่าพี่ทำบอกว่าของพี่บีใช้แล้วพอดีเลยเหรอ พอดีเป๊ะเลย
เขาออกแบบให้ผมหรือเปล่า
เอ็นดูนะคะเอ็นดู ปอปอทำชาร์ตพ่อแม่ลูกน้องช้างหน่อยค่ะเป็นปฏิทินปีใหม่อยากทำอยู่นะแม่อยากมีเวลาเยอะๆจังอยากให้วันหนึ่งมีสัก72 ชั่วโมง <laughs> อยากทำอะไรเยอะแยะเลยแต่เราไม่มีเวลาเลยแม่นะคะ โอ้คนสวย
วันนี้ตีมอะไรอ่ะ
<laughs> วันนี้ไม่มีธีมเลยค่ะไปลบไปเลยนะคะคนสวยลูกอ่ะไปก่อนค่ะไปก่อนนะคะ ว้ายเนื้ออุ่นคนสวย อุ้ยวันที่คุณแม่อุ้ยอ้ายมาก อุ้ยอ้ายมาก <laughs> มานี่แล้วลูกเร็วมาคนสวยแล้ว อู้กว่าจะขึ้นได้นะอุ้ยอ้ายแล้วเกินนะคะคนสวย
หาบ้านให้ถึงตั้นเปิด
เออพี่แก้วเป็นลูกใครอ่ะพายแก้วอ่ะพี่เต้า
แก้วพ่อเมย์
พระเมย์เหรอเอาแสดงว่าพ่อแม่เดียวกับน้องเขลางอะดิอ๋อเหรอ เออน้องอุ่นคนละพ่อน้องอุ่นเออแม่นอกใจ <laughs> ช่วงแม่นอกใจพอดี ว้ายตาย <laughs> เออ มุมนี้ดีมากแม่เห็นช้างใกล้เลยใช่ไหมแม่กระต่ายก็จะพยายามหามุมใหม่ๆให้แม่ๆเรื่อยๆนะคะ
เป็นร้านเหรอ
บอกได้ยินแอดพี่จุ้ยบอกแล้วค่ะเพราะว่าแม่ๆบอกว่าอยากให้ทำ Family Tree เหมือนกันปอปอก็อยากทำเขาบอกว่าได้ยินแอดพี่จุ้ยบอกแล้วค่ะไปเอาเวลาที่ไหนมาคะช็อตฟิลแสนล้านโว <laughs> จริงแม่คือพวกหนูอะแค่ไลฟ์บางทีก็หมดไปครึ่งวันแล้วนะอย่างวันเสาร์เนี่ยก็คือมากันวันหยุดแล้วก็คือไลฟ์ไปเลยทั้งวันอย่างเงี้ยแม่นะคะ เมื่อวานเนี้ยก็คือไปถ่ายคลิปให้แม่ๆตั้งแต่9 โมงเช้าถึง4 โมงเนาะเมื่อวานเนาะ4 โมงเย็นจริงๆเลยนะคะเมื่อวานงานการอื่นไม่ได้เลยแม่นะคะเอกสารก็ต้องเคลียร์นะคะ ปอปอเหมือนเอาแม่สิงขอนมาขายออกสื่อ <laughs> แม่สิงขอนแฟนเยอะพี่เต้าบอกว่าตอนแม่สิง
เราจะจบตรงนี้ไหม
จบตรงนี้ก็ได้2 ชั่วโมงกว่าละ
จบตรงนี้ก็ได้ 2 ชั่วโมงกว่าแล้วเดี๋ยว
แอดมินหิวข้าว
ใช่แม่แอดมินจะเป็นปีแล้วตอนนี้นะคะ <laughs> แอดมินยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้าเดินสนั่นเลยนะคะ
นอนน้อยหิวข้าว
อะไรนะ
ขี่จ้างไปเลย
ขี่ช่างไปเลยแหละเดี๋ยวเป็นปีกอะ
เออเดี๋ยวเป็นปี
<laughs> เดี๋ยวจะเป็นปีขี่ตัวไหนคะคุณพ่อให้หนูขี่ตัวไหนคะ
ขี่น้ำไม้นี่ไปปะ
เออขี่น้ำเมยกะ
สูงดิ
<laughs> เอ็นดูเขาไม่ใส่ถุงมือพ่อ อ๋อปวดข้อมือ มียานวดไหมคะ อ๋อมีอยู่เนาะถ้าบะมีเดี๋ยวเอามาให้อะไรคะคนสวย ค่ะ
เว้ยเฮ้ย
โอ้โห
เอาไปพานะ
อะไรอ่ะ
เอาไปพาขยาย
นี่
เออ
ถ้าเขากดนี่บาเจ็บนะแต่ถ้าเวลาเขาจับอย่างเนี้ย
พลิกอ๋อเจ็บยกเวลายกเวลาเกร็งใช่ไหมคะเก็บ
บึดไปหันก็ได้ตี
ไปตรวจก่อน
หมอเยียวพาได้
เออ <laughs> ไปผ่าที่โรงพยาบาลช้างเหรอ
ถ้าไปโรงพยาบาลกับไปจองคิวพาเลยนะ
นะคะ เออ
มันพาแล้วมันสบาย
เออมันจะหายใช่ก่อ พี่เวสวัสดีค่ะ ลูกชายละคะ
พักอยู่ข้างบน
อ๋อทำไมพักคะคือคัก <laughs> ภูพานคือคักนะคะพ่อเวก็เลยได้มาดูช่วยดูลูกๆเชือกอื่นนะคะ พี่เวนอกจากภูพานพี่เวขี่เชือกไหนได้อีกไหม
เมื่อก่อนไม่ละ
ไม่เลยเหรอ
ครับ
อ๋อคือถ้าดูภูพานแล้วก็ไม่ขี่เชือกอื่น
เมื่อก่อน ต้องดู ตัวเดียวกัน
อ๋อ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือดูตัวเดียวเอาล่ะเราจะจบไลฟ์กันตรงนี้ bye bye ทีมน้องช้างโอ้พี่เวผู้หน้าเด็กจริงเธอ50 กว่าแล้วดิ
50
50ต้นอยู่ 51
<laughs>
นึกถึงตัวเองอี
เออ
อี
ใช่เพราะพี่จุ้ยก็หน้าเด็ก
ตอนนี้
ตัวเล็กหน้าหมวยนะคะ
หน้าเริ่มหย่อนนะเดี๋ยวไปฉีดโบร้อยไหมใช่ไหมทันไหมนะ
จะตึงโบเหรอ ไม่กล้าทำอ่ะ
แต่หน้าเธอเป็นตัววีอยู่กระต่าย
ไม่กล้าทำเออกระต่ายหน้าเรียวนะคะ หน้าเป็นอะไรนะเมล็ดทานตะวัน
ตัววี วีเชฟ
เข้าแอป TikTok ปุ๊บแบบเกลียดตัวเองเลยอ่ะแบบ
<laughs> เออ อุ้ย
มันบีบเกิน
หล่อใช่ไหมหน้าเล็กใช่ไหมสำหรับชะนีอย่างเราเขา TikTok พอดี
ชอบเลย
ชอบชอบ
<laughs> ชอบเลยสวยนะคะ
ชอบเลย
เออ